สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel นี่เช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับอ่าตอนนี้ผมยังมีเพิ่มโอกาสทางด้านของคู่เทพอยู่ครับ อย่างแซลลี่ธาตุมืดนะผมกับมูนตัวใหม่ครับ Mad Hatter นั่นเองนะครับผมในธีม Alice in Wonderland ประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมอ่าฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชากันดีกว่านะผมโดยใช้ตั๋วสักนิดหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะเปิดกี่ตั๋วละกันนะผมผมก็จะมาเปิดในช่วงเพิ่มโอกาสช่วงสุดท้ายของต้นเดือนนั่นเองครับของคู่เทพรอบเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวคิดว่าจะลองเปลี่ยนภาษาดูแล้วค่อยเปิดละกันผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาจีนก่อนละกันนะครับมาครับเข้าเกมมาเป็นภาษาจีนแล้วนะครับผมอ่ะทางด้านของหน้าปกเป็นแซลลี่ล่าง hyper ซะด้วยอ่าลองดูแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าจะออกตัวอะไรให้เราบ้างหรือเปล่านะผมขอเป็นตัวใหม่ทั้งสองตัวไม่ว่าคู่เทพตัวใดก็ได้นะครับผมอยากจะได้ออกมาสักหนึ่งตัวละกันนะครับผมมาครับลองดูกันดีกว่าวัดดวงกันนะครับว่าเราจะมีดวงหรือเปล่านะครับผมไหนดูซิฮึบกดไปเลยละกันไม่พูดพร่ำทำเพลงไหนดูหน่อยตัวกาชาเรามีสองร้อยแปดสิบเจ็ดใบครับขอเปิดสักเล็กน้อยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับผมเอาทีหนึ่งฮึบโอ้โห King Cap Edward มาทำไมครับเนี่ยโอ้ my god อือหือกำหมัดเลยครับแบบนี้ โอ้ เกตไปเลยกดไป นะครับมาต่อกันดีกว่ารอบที่สอง ขอเถอะแซลลี่ก็ได้หรือว่าจะเป็นแมดแฮตเตอร์ก็ดีครับมูนฮึบ เจ็ดดาวอีกแล้วสองรอบผ่านไปโอ้โหกำมันเลยไหนเปิดกาชา F เช็คหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีดวงหรือเปล่านะครับในวันนี้ สี่ดาวสามดาวสองดาวสี่ดาวห้าดาวห้าดาวโอ้โหไม่มีหกดาวเจ็ดดาวกันเลยทีเดียวโอ้โหดวงสุดจัดประหลัดบอกฮึบ สองดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวสามดาวโอ้โหสี่ดาวแม่เจ้า อย่างนี้จะเปิดให้ออกได้ไหมครับเนี่ยโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวปีที่แปดเราก็กดไปเลยละกันนะครับผมอ่ะครบรอบแปดปีครับก็กดรอบที่แปดไปเลยละกันนะครับผมอ่า ขอเถอะ ขอเถอะมาเถอะฮึบอือหือ แม่มดน้อยบินโอ้โห สุดยอดมาทำไมครับเนี่ย โอ้โห แบบนี้กำหมัดแหละ โอ้โห จะออกให้ผมบ้างไหมครับเนี่ยสามรอบไปแล้วนะครับผมในตอนนี้ฉะนั้นผมก็จะกดยกเลิกไปเรื่อยๆละกันนะผมในตอนนี้ไม่รู้ว่าจะกดตอนไหนดีนะครับ โอ้โห ดวงจูมากครับสำหรับเดือนนี้สงสัยจะดวงดีมาเกินพอแล้วนะผมสำหรับสองเดือนที่ผ่านมาห้าตัวก็ออกกันแบบรัวๆเลยครับสองเดือนที่ผ่านมานะครับผมเดือนนี้ก็เลยแบบว่าเบาๆหน่อยตัวเกมอะไรแบบนี้ของตัวเกมแบบว่าแอบเตือนมาครับเพื่อนในเดือนหน้าอาจจะดวงดีก็เป็นได้นะผมเดือนหน้าเป็นโคโรโบดังครับผมอยากจะเก็บตั๋วออกมาให้เยอะมากเท่าที่จะทำได้ผมไม่อยากจะใช้ตั๋วมากเกินไปครับในเดือนปกติแบบนี้เพราะว่าเดือนปกติเนี่ยเรายังสามารถเปิดหา Ranger ตัวปกติแบบนี้ได้ในกาชาเสมอนะครับผมอ่ะมันไม่ได้หายไปจากกาชาครับยกเว้นตัวแซลลี่มืดนะครับผมแต่ว่าตัวแซลลี่มืดนั้นผมว่ามันไม่ได้โหดอะไรมากมายครับฉะนั้นก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องได้มาในทีมครับเอามาก็เอามาเก็บในคลังอยู่ดีครับผมอาจจะไปรอลุ้นนะของแพ็กเกจ Ranger ในเดือนหน้าๆไปก็อาจจะดีมากกว่านั่นเองนะผมโอ้โห บาวมัชเมลโล่เอามาทำไมครับเนี่ยโอ้โห ไม่กอดอืมเปลี่ยนภาษามาไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยโอ้โห my god my god โอ้โหกดไปเลยละกัน ออกบางเถอะ บางทีก็เกินไปนะครับผมโอ้โห เปิดไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมเปิดมาตั้งแต่สามร้อยกว่าตัวนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ครับเท่าที่เห็นเลยนะครับผมอือหือกำหมัดกำหมัดจัดจัด ออกให้เราบ้างเถอะ อืมโอเคดิ้นไปไปนาฬิกาตบกำแพงไปเรื่อยอ่ะโอเค แมทแฮตเตอร์ก็ได้เอาไม่เอาก็ได้นาฬิกาไม่อยากได้ เอาแมทแฮตเตอร์ดีกว่าชงน้ำชาอยากดูรีวิวนะครับผมอยากรู้ว่ามันใบนี่โหดแค่ไหนครับสำหรับธาตุไฟตัวนี้แล้วก็ตายง่ายแค่ไหนนะสำหรับการโดน skill จากธาตุน้ำนะครับไม่รู้มันจะตายง่ายมากน้อยแค่ไหนครับผมไม่รู้ว่าค่าแฝงตัวเกมให้มาแค่ไหนครับแต่ว่ามันเป็นตัวปกติจากตัวเกมอย่าหวังพึ่งมากจนเกินไปนะผมไม่ว่าจะมีตัดแร่ที่น่าสนใจนะครับโอ้โห โต้ขึ้น อืม โอเค เอาเลยเอาที่สบายใจเลย โอ้โหกดทีเผลอไปเลยละกันเอาพึบ ลูกกิ้งทาสีพอเลยครับผมพักครับสามสิบห้าใบไปแล้วเจ็ดครั้งไม่ออกเลยสักตัวหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวไป พี วี พี ปิดท้ายกันดีกว่านะครับผมไปครับ กลับมาภาษาไทยแล้วนะผมไป พี วี พี ทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับหลังเปิดกาชาโอ้โหเกลือจัดจัดจะเกลือไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอ้โหโดนยำมาซะด้วยโอเคครับลุยกันต่อดีกว่านะครับผมสักหน่อยนะครับสักนิดสักหน่อยวันละนิดจิตแจ่มใสนะผมสำหรับการ พี วี พี มาครับลุยกัน อ่าไหนดูเซ ทีมนี้มีเอ็ดเวิร์ดแสงไม่ max นะผมเราจะสู้ได้หรือเปล่าหวังว่าเขาจะไม่ใส่ดาบน้ำมานะผมใส่มานี่ผมมีร้องไห้อยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าทีมนี้ใช้ตัวเก่านะครับผมสำหรับการลำนำเย้ายวนอ่าไม่รู้ว่าจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะผมหรือว่าใส่ดาบน้ำมาก็ไม่รู้นะครับใส่ดาบน้ำมานี่อาจจะเจ็บปวดได้ครับสั่งผม โอ้โห โอ้โห damage หนักนะเนี่ย ตัวดำนะครับผม stun ผังผมกันรัวๆเลยครับสำหรับอาดัมร่าง hyper นะครับผมโอ้โห แต่ตัวทางด้านของลำนำธาตุน้ำเขาตายเกลี้ยงแล้วนะครับผมจำชื่อไม่ได้อ้อคาริสนะครับผมอ่ะโอเคตายเกลี้ยงเลยนะครับผมยืนกันไม่อยู่เลยทีเดียวน่าจะโดนทางด้านของโพไซดอนเป่ากระจุยไปแล้วนะครับผมอ่าสายไวพริบโดนโพไซดอนเป่าเรียบแน่นอนครับยืนลำบากนิดนึงนะผมถ้าใส่เกียร์ไม่ดีนะครับอ่าเพราะว่าต้าน skill นี่หายเกลี้ยงนะผมโดนโพไซดอนตี แม้ว่าจะสุ่มติดไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ถือได้ว่าติดถี่แน่นอนครับเพราะว่าตีถี่ยิบขนาดนี้อ่ามีเอลซ่าช่วย reset skill แบบนี้ก็สบายๆครับผม จี จี ไปครับสำหรับรอบแรกโอ้โหชิวๆไปเลยมาต่อกันดีกว่านะครับผมทีมถัดมากันครับไม่ต้องเรื่องเยอะผมตีกันแบบรัวๆอ่ามาต่อกันดีกว่าพึบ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  แอปเปิลหล่นใส่หัววิ่งไปแล้วนะครับผม ปั๊บโดนก๊อปปี้ไปด้วยนะครับผมสำหรับบาวโยมิเอายังไง แต่กองหลังยืนไม่ได้ผมไม่น่าเจงกลัวสักเท่าไหร่นะครับ อ่า เหลือแค่กองหน้าเขาตัวชนใกล้เท่านั้นตัวกองหลังเขาตายเรียบแล้วก็เลยไม่น่ากลัวมากนะผม อย่าให้เขาสร้างกองหลังได้ครับ รีบใบรีบเจาะนะครับผม โอเคไหมได้อยู่เปล่ามีเยลลี่ยังยืนอยู่เลยเดี๋ยวเราโดนลำนำเย้ายวนจะสวยเอานะครับเนี่ยแบบนี้โอเค เอามาตะไปแล้วนะครับผม มีเยลลี่ฆ่าหน่อยครับมันยืนมานานแล้วครับตัวนี้ โอเคจัดการเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งตัวโอเคเรียบร้อยกองหลังมีเยลลี่เพิ่งออกมาจัดการหน่อยโอเคเรียบร้อยแตกโอเค ใช้ได้ใช้ได้ กลัวโดนลำนำจากหมีเยลลี่เท่านั้นแล้วผมอ่าที่น่ากลัวที่สุดนะครับมาครับทีมถัดมากันโอ้ทีมนี้มีนาฬิกาแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดแสง max อือหือ เลือกไม่ถูกเลยเอายังไงดี ไม่ตีดีกว่าครับผมขอผ่านนะครับความกลัวมันมีมากกว่าครับต่อตัวเอ็ดเวิร์ดแสง max นะครับผมโอ้โหไปสู้นาฬิกาอาจจะสู้ไหวอยู่แล้วครับแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดแสง max นี่ขอยอมผ่านจริงๆดีกว่านะผมอ่ะเอ็ดเวิร์ดแสงไม่ max ครับมาลองดูกันดีกว่านะผมอีกสักหนึ่งทีมละกันนะครับ อ่า มาครับมาครับ น่าจะไหวอยู่นะผมสำหรับทีมนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมาย ปั๊บปึ๊บต่อยไปแล้วครับผมสำหรับอาดัมสตันโดนครับผมโทวะนิ่งไปแล้วโอเค โอ้มาถึงก็พายุพัดก่อนเลยแช่ด้วยไหมโอเคไม่แช่เราก็ไม่กดอมตะนะครับผม พัดอย่างเดียวเราไม่สนใจ โอ้กองหลังเขายืนเป็นฝูงเลยจะฆ่าได้ไหมเนี่ย เจสสิก้ากับตัวของบาวร็อกนะครับผม ทีมไหนที่แบบว่าเจสสิก้าหรือบาวร็อกใส่ตัวดาบน้ำนะผมจะสู้ยากนิดนึงครับจะเห็นว่าทีมเราโดนดันแบบรัวๆครับเพราะว่า damage นี่เข้าแบบเต็มเต็มเป่าเลยนั่นเองครับอาจจะหลบลำบากสักนิดนึงนะครับผมอ่าแต่ว่าอันนี้ได้อยู่ครับเขาไม่น่าจะใส่ดาบน้ำมาผมน่าจะใส่เป็นร่มหรืออะไรต่างๆนะครับผมอ่าได้อยู่ครับได้อยู่ ทีมนี้ชนะได้ครับแบบสบายๆนะครับผมยังไม่ต้องแบบว่าเดือดจัดอะไรมากมาย เรียบร้อยครับผมแตกเรียบร้อยครับอ่าชนะไปโอเคสามทีมสามรอบชนะรวดเลยนะครับผมเดี๋ยวดูเกียร์เขาสักนิดนึงครับกำลังสงสัยโอ้มีง้าวอันนึงครับมีหน้าอาจจะตึงเล็กน้อยแต่ว่าไม่ถึงกับตึงมากอ๋อใช้เพียงแค่ทางด้านของครีมเลียวนานะครับก็เลยไม่ตึงครับสำหรับเจสสิก้าแสงนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้มาเปิดกาชาสามสิบห้าใบละกันนะครับผมแล้วก็ไปทางด้านของ พี วี พี เล็กน้อยนะครับโอ้โหดวงเกลือมากครับเดือนนี้ฉะนั้นเดือนนี้ผมคิดว่าคงจะขอผ่านแล้วนะผมหลังจากนี้คงจะไม่เปิดกาชาแล้วครับเก็บสองร้อยห้าสิบตั๋วกับตั๋วที่จะแจกมาทั้งหมดในเดือนนี้ไปรอโคโรโบดังในเดือนหน้าจะดีกว่าผมคิดว่าหลายๆคนคงจะชอบเช่นเดียวกันครับหวังว่าจะทำตามคำแนะนำของผมนะครับที่เก็บรูบี้เก็บตั๋วไปรอเดือนหน้าผมเดือนนี้ไม่แนะนำให้ใช้รูบี้ไม่แนะนำให้ใช้ตั๋วมากสักเท่าไหร่ผมพยายามเก็บไปรอเดือนหน้าจะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย